การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยส่งเสริมและผลักดันให้เกิดเส้นทางการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลหรือ Tourism for All มาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยททท.มุ่งหวังยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยการเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวโดยไม่มีการเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมตามหลักการสากลขององค์การการท่องเที่ยวโลกแห่งสหประชาชาติหรือ UNWTO ว่าด้วยการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังด้วยเหตุนี้แหละครับททท.จึงได้ดำเนินการเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลทั่วทุกภูมิภาคของไทยมามากกว่า 10 เส้นทางและกำลังจะขยายเพิ่มเติมอีกในปีนี้ซึ่งจังหวัดนำร่องที่ททท.ได้เคยเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลไปก่อนหน้านี้ก็อย่างเช่นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งได้มีการขับเคลื่อนขยายผลเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในเมืองกรุงเก่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะการสร้างทำพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวได้ทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายให้ได้รับความสะดวกและปลอดภัยในระดับมาตรฐานสากลไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักร้านอาหารรวมถึงพิพิธภัณฑ์และแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นโบราณสถานต่างๆซึ่งปัจจุบันก็ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์ที่พร้อมรองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมของมนุษย์ล้อและผู้พิการตามหลักการสากลว่าด้วยการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
อยุธยาเมืองกรุงเก่ามรดกโลกเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่ง capital สำคัญสำหรับในเรื่องของการท่องเที่ยว การเตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการโรงแรมเองร้านอาหาร แม้แต่กระทั่งแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวทุกพลภาพแล้ว เพราะฉะนั้นอยากให้ขยายไปยังทุกๆพื้นที่ และขอให้ดูโมเดลนะคะ ตัวอย่างเส้นทางท่องเที่ยวจากอยุธยาเมืองมรดกโลกของประเทศไทยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพระนครศรีอยุธยาต้องยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านและก็ผู้เดินทางท่องเที่ยวทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนะครับที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีความพร้อมในหลาย ๆ ด้านในเรื่องของการรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่ม Tourism for All หรือการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงวัยหรือกลุ่มที่ใช้วีลแชร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่พักแหล่งเที่ยวนะครับก็มีหลายสถานที่หลายแห่งนะครับรวมทั้งหลาย ๆ จุดนะครับในเกาะเมืองนะครับร้านอาหารที่รองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มที่ใช้วีลแชร์หรือว่าการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนะครับสามารถมารับประทานอาหาร มาลงเรือรับประทานดินเนอร์ริมน้ำสามารถลงเรือได้มีท่าเทียบเรือสำหรับท่านโดยเฉพาะนะครับการท่องเที่ยวประเทศไทยก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีความพร้อม สามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่มีความต้องการความช่วยเหลือ เราสามารถตอบโจทย์แล้วก็สามารถรองรับท่านได้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
นี่แหละครับเมืองกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยาขับเคลื่อนเดินหน้าสู่หมุดหมายเมืองท่องเที่ยวเพื่อทุกคนเมืองท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังไม่ทิ้งใครไว้ข้างล่างและไม่ทิ้งใครให้นั่งรอในรถอีกต่อไปครับ